ขอสวัสดีพระอาจารย์ ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่านนะครับ ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้กับกระผม พระโชคสิริคุตโต ที่จะนำธรรมะ มาบอกผ่านสื่อเรื่องราวยังทุกท่านทุกคน วันนี้ ผมมีธรรมะ ความหมายอย่างหนึ่งมาฝากยังท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง วันนี้ขอ ยกเอาในส่วนของ ความหมาย อย่างอย่างหนึ่งที่ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง จะได้เข้าใจเพิ่มยิ่งขึ้น หรือเข้าใจขึ้น ในสิ่งที่บางครั้งเรารู้แต่เราไม่ได้นึกถึงไว้ หรือเราไม่รู้จะได้รู้ วันนี้ผมขอเสนอ ในส่วนของคำว่า ปฏิคาหกนะครับปฏิคาหก นะ ปฏิคาหก ซึ่งเราได้ฟังได้ยินแล้วก็จะว่านั่นคืออะไรนะ ปฏิคาหกนั่นคืออะไร นะ ตรงนี้ก็จะยกอ้างเอาจากในส่วนของ ที่มานะในส่วนของ ครูบาอาจารย์พระอาจารย์ที่ ท่านได้บันทึกเป็นตำราเอาไว้ นั่นก็คือ พระเดชพระคุณท่านพระธรรมกิติวงศ์นะครับ หรือท่านพระอาจารย์ทองดีสุรเตโช ไปเรียนธรรมเก้าประโยค ราชบัณฑิต พจนานุกรมเพื่อการศึกษาพุทธศาสน์ ชุด คำวัด วัดราชโอรสารามกรุงเทพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ให้ความหมายของคำว่า ปฏิคาหกไว้อย่างนี้ครับ ปฏิคาหก คือ แปลว่า ผู้รับ นะ ปฏิคาหกแปลว่าผู้รับ คู่กับคำว่าทายก ที่แปลว่าผู้ให้ ปฏิคาหกแปลว่าผู้รับทายกแปลว่าผู้ให้ ปฏิคาหกหมายถึง ผู้รับทาน ผู้รับของถวาย จากทายก ปกติใช้กับนักพจน์นักบวช หรือบรรพชิต เช่นภิกษุสามเณร ในบุคคลทั่วไปก็มีใช้บ้างใน กรณีที่เป็นผู้เข้าไปรับ ทาน จากทายกผู้ใจบุญ เช่น พระเวสสันดรให้ทาน พระเวสสันดรให้ทาน ก็มีปฏิคาหกที่เป็นคนทั่วไป มารับทานกันมาก อันนี้ในส่วนของบางกรณีนะครับใช้ใน กรณีที่เป็นผู้เข้าไปรับ ทานจากทายกผู้ใจบุญ นะ ปฏิคาหกที่เป็นพระอริยบุคคล เป็นผู้ทรงศีล ทรงธรรม ถือว่าเป็นปฏิคาหกผู้ยอดเยี่ยม นำให้ ทายกผู้ถวาย ได้รับอานิสงส์มาก เพราะปฏิคาหก ผู้หมดกิเลสแล้วหรือเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ เป็นผู้ปฏิบัติธรรม นั่นก็คือว่าตรงนี้ ปฏิคาหก ก็คือ ผู้รับ เหล่าสาธุชนทั้งหลาย ก็จะเป็นทายก นั่นก็คือ ผู้ให้ ในการเข้าไป ให้นั่นก็คือให้ทาน แก่ยังนักบวช หรือ ผู้ประพฤติธรรม หรือ บางกรณี แก่บุคคลทั่วไป นะครับ ก็ขอ นำมาชี้แนะแนะนำ ยังท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน เวลาเราใช้เวลาเราทำเราจะได้เข้าใจความหมายว่าที่เราทำนั้น เป็นอย่างไร เราให้ใคร เราเป็นทายก หรือเป็นปฏิคาหก ปฏิคาหกคือผู้รับทายกคือผู้ให้ ถึงแม้ว่าจะเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ถือว่าดีทั้งนั้น บางครั้งบางเวลาพระ ก็เป็นผู้ให้ ให้อะไรครับ ให้ธรรมะ เรา เป็นผู้รับ รับแล้วนำมาประพฤติปฏิบัติ แต่ในบางเวลาหรือหรือทุกๆวัน พระนักบวชผู้ปฏิบัติ จะเป็นผู้รับ ทานจากทุกคนทุกท่าน ทายกหรือเราเอง เป็นผู้ให้ นะครับก็ขอขอบคุณ ครูบาอาจารย์พระอาจารย์ทุกรูปทุกท่านด้วยความเคารพ ขอความนับถือยัง เจริญพรท่านสาธุชนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ที่รับชมรับฟังข้อธรรมะจากกระผมพระโชคสิริคุตโตในวันนี้ ให้กำลังใจ แล้วก็ อนุโมทนายังกระผมขอบคุณทุกท่านครับ